สวัสดีจ้ามื้อนี้เดี๋ยวพามาเบิงหมักอึ พันธุ์มาจากบ้านเฮามาจากเมืองไทย มีอยู่สองลูก อันนี้ต้นมะลุม หรือว่า ต้นมะลุมมาบ้านข่อยก็เอิ้นต้น ใบอีฮูม ผักอีฮูมใบมะลุมแต่ว่าตัดต้นลงแล้วเขาเจ้าบ่ให้ต้นไม้ใหญ่ก็เลยได้ตัดออก ก็เหลือแต่ตอแต่มันก็โป่งคือเก่า ก็เด็ดยอดกินได้ นั่นหน่วยหนึ่งอันนั้นพันธุ์ของไอ้แขก อันนี้พันธุ์ไทย เห็นบ่ค่ะ อันนี้พันธุ์ของไทยมาจากเมืองไทย คลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะคะเด้อผู้ใดชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีจ้า